แก้วอยากรู้ว่าถ้าเราเอาบ้าน 15 ขึ้นลีก Legend เราจะตีไหวไหม เราจะเจอบ้านเลเวลไหน เราจะเจอบ้านเท่ากันหรือเปล่า หรือเจอบ้านสูงกว่าบ้าน 16 บ้าน 17 เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน เมื่อวานแก้วก็เอาบ้านหลังนี้นะครับขึ้น Legend มานะครับ ตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,153 ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป ตีกันแปดตาเลยเนาะ ก็ไปดูกันว่าเราจะเจอบ้านยังไงบ้าง และแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ก็แก้วจะใช้สูตรนี้เลยนะครับ เป็น ปูวอล์กลูกไฟ แล้วก็ซูเปอร์เยติเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกัน ตาแรกก็มานะครับ เราเจอบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน 17 ที่ โหดใช้ได้เลยนะครับ แค่เห็นก็ปาดเหงื่อแล้ว เราจะเข้าไปนะครับ ต้องหาทำเลที่จะยิงลูกไฟไป แก้วเคยยิงลูกไฟไปนะครับ แล้วโดนหอคอยขอเกี่ยวไปคุณผู้ชม เข็ดเลย ก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไป ฉะนั้นเราจะใช้ล่องหนลงไปนะครับ 1 ขวด 2 ขวด 3 ขวด โอเค เราปล่อย ล่องหนลงไปได้นะครับ ฉะนั้นแก้วปล่อยปูลงไปด้านซ้าย บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับ แก้วใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ 1 ขวด 2 ขวด 3 ขวด 4 ขวด ยิงลูกไฟ อ้าวมันมาด้านล่างคุณผู้ชม มันได้ไปด้านบน แล้วเข้าที่หอคอยขอเกี่ยวเลย เราใช้คิง ควีน แล้วก็ซูเปอร์เยติลงไป ใช้บอลลูน ระเบิด คิงโดนเกี่ยว ใช้ทำให้ตายเลย แล้วปล่อย ยาพิษ ยาแช่ ปุกปิก ระเบิด ระเบิด แก้วปล่อยเจ๊ไปด้านบน เราใช้น้ำยาบ้าลงไป เพื่อที่จะเยียวยาให้แรงขึ้น เราใช้แมวโคกระดูกกลับไปที่บ้าน แล้วเจ๊จะเข้าไปนะครับ เจ๊ไปด้านขวา เราใช้ทำให้ตายเจ๊ได้ เราใช้กระโดดนะครับลงไป ด้านล่าง ใช้คมบล็อกน้ำแข็งได้คุณผู้ชม โอเค เจ๊ไปต่อนะครับ เราลืมใช้น้ำลักหัวลงไป แก้วปล่อยลงไปด้านขวา พ่อมดคนเถื่อนธนู คุณจะทำให้ตาย เจ๊จะทำให้ตาย เราจะเข้าไปกัน เราใช้บล็อกน้ำแข็งไปที่ยักษ์ใหญ่แจนได้ โอเค เราไปต่อเนาะ เราใช้มังกรน้อยครับลงไปด้านล่าง แล้วก็โจมตีบ้าน 17 นะฮะคุณผู้ชม ฝีมือยังกากเลย ได้แค่ 2 ดาว 74% ยากจริง บ้าน 15 ตีบ้าน 17 นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ว่าวันนี้ถ้าเจออีกจะสู้เต็มที่ หวังว่าจะมีสักหนึ่งตาที่เราจะเก็บ 3 ดาวบ้าน 17 ได้ ก็ร่วมรุ้นและเป็นกำลังใจให้แก้วได้เลย มาชมตาที่2กันต่อนะครับเดี๋ยวเราโจมตีกัน เราเจอบ้าน17นะฮะแต่ว่าเป็นบ้าน17ที่ อาวุธเป็นบ้าน16เนาะ ก็เราต้องทำให้เต็มที่เลยนะเราจะเข้าไปนะครับหาทำเลเลยว่าจะเข้าด้านไหนแก้วมองว่าเข้าไปที่ด้านในค่อนข้างคุ้มเลยนะครับได้ปราสาทแคน แล้วก็ได้โซนนี้มานะครับค่อนข้างคุ้มเลยแต่เราจะเข้าไปนะครับมันช่างยากเย็นเหลือเกินเข้าไปลึกมากๆเลย ฉะนั้นเราจะลองปล่อยปูไปด้านขวาใช้นางฟ้านะครับลงไป5ตัวเลย แล้วก็แก้วใช้มังกรน้อยนะครับช่วยปูตัดทาง แก้วปล่อยพ่อมดลงไปได้ไหมได้เนาะปล่อยลงไปเลย และด้านบนครับปู่จะเข้าไป เราจะล่องหนลงไปนะครับบริเวณด้านล่าง1ขวด2ขวด3ขวด4ขวดไม่ได้คุณผู้ชมเราต้องไปต่อ โอ้เทล่าโผล่ขึ้นมา เราล่องหนเลยดีไหม เอาเป็นว่าเราใช้น้ำยาโครงกระดูกทันไหม แก้วปล่อยแช่ไปก่อน เราใช้น้ำลักข้างหัวลงไป1ตัว โจมตีกับเจ๊ โอเค เราใช้คมบล็อกน้ำแข็งได้คุณผู้ชม เราใช้คมบล็อกน้ำแข็ง ล่องหนล่องหน ล่องหนล่องหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหว ได้ปราสาทแคนมาคุณผู้ชม ปู่ชยาบ้า เราต้องเข้าแล้วคุณผู้ชม เราเข้าด้านบนกันแก้วปล่อยคิงควีลงไป เราจะไปที่เสาโมนักกันก่อนเลย โกแข็ง ซูเปอร์เยติ บอลลูนซูเปอร์ระเบิดลงไป โอเค เราเข้าไปได้นะครับเราปล่อยเจลงไปได้ แก้วปล่อยเจไปด้านซ้าย เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วเราใช้นักล่าข้าหัว ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม กระโดดนะครับลงไปด้านล่าง เราปล่อยยาพิษลงไปได้คุณผู้ชม เราไปต่อนะครับเจ๊จ้าตายลงไป ควีนอยู่ด้านบน ควีนลงมานะครับเรามียาพิษที่ใช้ได้นะครับไว้ใช้กับโครงกระดูกตรงนี้เลย แล้วก็ เราไปที่บ้านกัน แก้วใช้ทำให้ตายควีนเลยเสกแก้ไก่แจ้นออกมาใช้คนเถื่อนลงไปด้านซ้าย ธนูลงไปด้านล่าง เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้3ดาวหรือไม่ ก็จะลงไปนะครับแต่ว่า เราติดกำแพงเนาะ โจมตีกำแพงอย่างช้าเลย แล้วก็ลงมาด้านล่างกันนะครับมียักษ์ใหญ่ จะทุบกำแพง ไปโดนกับปืนใหญ่ดึงๆเราไปต่อคุณผู้ชม เราไปต่อ แต่เวลานะครับคือสิ่งที่บีบหัวใจ เราจะเข้าไปนะครับด้านล่าง แล้วก็เหลือ14วิสุดท้าย เราไม่มีตัวโจมตีทางอากาศเลยคุณผู้ชมเรามีแต่ตัวโจมตีทางพื้นดิน เจ้าชายนะครับยิงได้ฟรี e-sport เลย แล้วก็เราไม่ทันเวลาคุณผู้ชมก็เลยจบไปที่2ดาว 92% วันนี้เจอบ้าน16ก็ยังทำ3ดาวไม่ได้โคตรกากเลยคุณผู้ชม โอเคเรามาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่3กันต่อเลย หวังว่าจะเจอบ้านไม่ยากนะ เราเจอบ้าน17คุณผู้ชมและเป็นบ้าน17ที่โหดใช้ได้เลย แก้ดูก่อนครับว่าเราเข้าตรงไหนได้เปรียบเพื่อที่จะเข้าไปนะครับแก้ว่าด้านท้ายไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับน่ากลัวคือด้านขวา ถ้าเราเข้าไปนะครับยิงลูกไฟไปได้ ก็จะดีมากเลย แกว่า เรายิงลูกไฟไปนะครับแต่ว่าหอคอยขอเกี่ยวก็น่ากลัวเหมือนกัน เรายิงลูกไฟไปนะครับเราใช้ ปูลงไปด้านล่าง บอลลูนเล่นเสียงคุณผู้ชมอาจจะโดนหอคอยขอเกี่ยวมาได้ เราใช้แมวล่องหนลงไป1ขวด โอเทล่าโผล่ขึ้นมา เอาไงดีคุณผู้ชม เราใช้บล็อกน้ำแข็งเลยละกัน บล็อกน้ำแข็ง ล่องหนลงไปนะครับ1 2 3 4ยิงลูกไฟ เกอเลยเกอเลยเราดึงปูมาด้านล่างก่อนเลย สรุปว่าเรายิงหอคอยขอเกี่ยวไม่ได้คุณผู้ชม แล้วก็เราพลาดไป ต้องเปลี่ยนแผนครับเอา2ดาว ลากหัวลงไป เราใช้ระเบิดลงไปได้ เราปล่อยระเบิดลงไปเพิ่ม แล้วเราใช้ ยาบ้าลงไป เราแช่ไปด้านใน แกปล่อยเจ๊ไปด้านซ้าย ใช้แมวโครงกระดูกไปด้านใน ปล่อยยาพิษไปที่ซูเปอร์มินเนี่ยน ซูเปอร์เยติเข้าไป เราใช้ลักหัวลงไป เจ๊ใช้ทำให้ตาย เราได้มา2ดาวแล้วคุณผู้ชม ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะเจอบ้าน17ก็วาง2ดาวแล้วกัน มันจะมีไหมเนี่ยที่เราจะตีบ้านสูงกว่าแล้วได้3ดาว มันจะมีสักไม้หรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ยากจริงบ้าน15ตีบ้าน17ทำไมมันไม่ง่ายเลยอ่ะ ก็ได้แต่บ่นนะคุณผู้ชม ก็ต้องลุยต่อไปเนาะเราอยากจะทะลึ่งขึ้นมาลีกเลเจนเอง เพราะว่าลีกเลเจนก็จะเป็นที่ของบ้าน17เนาะบ้าน15ก็ต้องมีฝีมือนะครับที่จะขึ้นมานะครับแล้วก็จะอยู่ได้ เราโจมตีเข้าไปนะครับได้ไป2ดาว 66% น่าอายมากๆเลย เราโจมตีไปด้านขวานะครับแล้วก็เข้าไป แก้วว่าหอคอยขอเกี่ยวเนี่ยมันยากเนาะเราจะรอดไปได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็ต้อง รอดูนะครับว่าเรารับมือได้ไหมแก้วขอออกเลยละกัน น่าจะได้ถ้วยเพิ่มแค่ถ้วย2ถ้วยนะครับแก้วว่าผู้ชมน่าจะรอนานเนาะเราไปลุยกันต่อเลยนะครับน่าจะเป็นตาที่4เราเจอบ้าน17นะฮะที่เป็นอาวุธผสมกับบ้าน16บ้าน17เนาะ เราจะเข้าไปนะครับแก้วต้องหาทำเลยิงลูกไฟนะครับคือใจแก้วอยากยิงไปด้านในนะครับแต่ว่ามันยิงไม่ถึงแน่นอน แล้วก็ถังแคนมีนะครับเราเข้าไป เรายิงลูกไฟนะครับลงไป บริเวณ ด้านล่างแล้วกันคุณผู้ชมเราปล่อยปูบอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับเราใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ แล้วก็ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวลงไป แก้วลืมปล่อยนางฟ้าคุณผู้ชม ขออภัยด้วย เราใช้ กูแข่งไปด้านขวา ปล่อยคิงควีนไปด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อยซูเปอร์เยติ ระเบิดมังกรน้อย เราใช้ดวงฐานไปด้านขวา ปุกปิก เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปที่ฐานเลย แล้วก็เข้าไปนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม กำแพงด้านขวา เราใช้น้ำยาแช่ลงไปได้ เราเก็บไว้ก่อน เราใช้ยาบ้า กระโดด น้ำยาล่องหน แช่ แช่สิ พิษ น้ำยาคงกระดูกลงไป คิงให้ไม่ตาย โจมตีบ้านได้เราปล่อยเจ๊ไปด้านขวา เราใช้น้ำลักข้างหัวลงไปทันไหม ควีนเสกยักษ์ใหญ่แจ้นมา เจ๊ถ้าไม่ตาย โอ้เจ๊เจ็บ ขอสามโมนะขอสามโมนะ โอ้ไม่ได้ นิดเดียวเอง มาดูกันว่าเราจะเป็นเช่นไร เราบล็อกน้ำแข็งควีนก่อนเลย แล้วก็จะโจมตีไปที่ปืนใหญ่ดึงๆ โอเคควีนตายลงไปนะครับเราเหลือไม่มากและเขาก็เหลือไม่มากเหมือนกัน แต่ว่าเราเหลือเวลาไม่มากครับ1 นาที มาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร นางฟ้าครับอยากให้ไปเยียวยาตัวละครตัวอื่นเนาะไม่ต้องเยียวยาปู่ก็ได้นะเยียวยาซูเปอร์เยติอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยักษ์ใหญ่แจ้นตายลงไป ด้านล่างนะครับทางฝั่งของ ซูเปอร์เยติก็จะลงไปครับแล้วก็ไปต่อได้ เราไปด้านบนกัน แล้วก็เข้าไปนะครับปูนางฟ้าเยียวยาอยู่เอ็กโบโจมตีมานะครับปู่ก็จะตายลงไป คือเราไม่มีพลังโจมตีแล้วคุณผู้ชม ซูเปอร์เยติมันไม่ไหวเนาะพอมันเจอกำแพงครับมันก็อืดเลย แล้วก็จะขึ้นไปด้านบน เสียดายนะครับถ้าเจ๊ไม่ตายลงไป เราเคลียร์ด้านบนได้นะครับจะดีมากๆเลย อาจจะต้องหาอะไรมาช่วยเจ๊เนาะ อาจจะเป็น น้ำยาคุมกระดูกอะไรอย่างนี้เนาะแกก็รีบใช้ไปก่อนเสียดายเลยนะครับเราอุตส่าห์เจอบ้าน17ที่ยังไม่โหดมากครับแต่ว่าก็ทำ3ดาวไม่ได้นะครับเพราะเรา กระจอกขึ้นไป เฮ้ย มาลุยกันต่อคุณผู้ชม เราน่าจะผ่านครึ่งแรกไปแล้วคุณผู้ชมต่อไปก็จะเป็นครึ่งหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้สัก3ดาวเนี่ยจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน17ที่โหดใช้ได้เลย และผู้กล้านะครับอยู่ด้านขวา เราจะเข้าไปนะครับแก้มองว่าเราต้องเช็คกับดักก่อนเนาะแล้วเราก็จะปล่อย แกว่าเราเข้าด้านซ้ายก็ดีนะ ด้านซ้ายได้ควีนคุณผู้ชม ด้านซ้ายได้ควีน เราใช้ธนูลงไปก่อนเนาะ แบบนี้เลย ใช่นะครับมีเทล่า ฉะนั้นเราใช้น้ำยาล่องหนลงไป แก้วปล่อย ล่องหนปูลูกไฟ แผ่นดินไหว เราได้ควีนมาด้วยคุณผู้ชม แล้วก็จะเข้ากัน แล้วเข้าโดยใช้ โกแข็งคิงควีน และใช้ซูเปอร์เยติ ปุ๊กปิ๊ก แล้วปล่อยระเบิดลงไปด้านล่าง มังกรน้อยลงไป นางฟ้าโดนล็อกเป้ามานะผู้ชมเราปล่อยเจ๊ลงฐานลงไป คิงเข้าไปครับเราใช้ทำไม่ได้คิงเลย เรามียาพิษคุณผู้ชม ถ้าแคนอยู่ด้านบน เราปล่อยยาบ้าลงไป เราแช่ ไปที่สารวา เราใช้กระโดดไปด้านขวา เราใช้น้ำยากระโดดน้ำยาคุมกระดูกไปที่เสามนะ ควีนจะทำให้ตาย โอเค แล้วก็ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไป เราใช้น้ำยาบล็อกน้ำแข็งไป เพื่อที่จะเยียวยาก่อนแต่ไม่ทัน ไม่มีฐานแคนใช่ไหมคุณผู้ชมแก้วก็ไม่ได้ดูเลย เราไปต่อครับด้านบน คิงตายลงไปมีฟินิกกู้ชีพมา ลุ้นลุ้นลุ้น อย่าได้3ดาวคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าคิงจะไอ้ควีนจะตายลงไป เรามียาพิษที่ยังไม่ได้ใช้ แล้วเราใช้กับอะไรได้เนี่ย โอเค เราไปต่อเนาะ มาดูกันว่าจะได้3ดาวไหมตีบ้าน17พอมดโจมตีอย่างหนักเลยทั้งที่เจอปืนใหญ่ดึงๆไม่ให้เกียรติกันเลย แล้วก็ตายลงไปนะครับเราใช้ยาพิษลงไปด้านบน ที่โครงกระดูกเลย เปก้าจะเข้าไป เราโจมตีทางฝั่งของ กำแพง ซูเปอร์เยติ ซูเปอร์เยติตัวสุดท้ายคุณผู้ชม เรามีลูกไฟ โอ้ย2ดาว 98% ยากจริง3ดาวก็ไม่ได้คุณผู้ชม เราเหลือ3ตา3ตา3ดาวได้ไหม ตาละดาว เราเจอบ้าน17หลังนี้นะครับมีแววว่ามีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเพราะว่าเป็นบ้านที่รวมอาวุธอยู่เนาะ เราจะเข้าไปนะครับก็ นึกไม่ออกเลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหนดีแล้วเข้าไปด้านซ้ายละกันคุณผู้ชม แก้วปล่อย ปูลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้ นางฟ้าลงไป เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับ เราปล่อย น้ำยาล่องหน ลงไป ยิงลูกไฟ แผ่นไหว แล้วก็เราใช้คิงควีน โกแข็ง ซูเปอร์เยติปุ๊กปิ๊กนักล่าค่าหัวลงไปเลย ปล่อยปุ๊กปิ๊กลงไป ลงฐานไปด้านบน ซูเปอร์ระเบิดลงไป เราใช้ซูเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม ปล่อยบอลลูนลงไป และใช้ซูเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม เราใช้เจลงไปด้านบน เราใช้น้ำยาแช่ลงไปได้ แก้วจะปล่อยน้ำยาบ้านะครับลงไปด้านบน ใช้กระโดดลงไป แล้วก็แช่ไปที่เครื่องยิงหิน ยาพิษ ปล่อยน้ำยาโครงกระดูกไปด้านบน โอเคดึงความสนใจของสารวาเส้นเดียว เราล่องหนให้กับเจได้ ก็จะล่องหนให้กับเจ แล้วเราลงไปด้านล่างใช้พรมไปด้านขวา แล้วก็ใช้ธนูลงไปด้านขวานะครับแล้วก็จะ แบบนี้เลยโอเคเราใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านล่างได้นะครับแก้วปล่อยไปด้านซ้ายเพราะว่าไม่ค่อยหนักเท่าใด คิงของเรานะครับอยู่ด้านขวา ก็จะลงไปนะครับเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ภูมิใจนะครับเพราะว่าเป็นบ้านที่เขารวมอาวุธเนาะแล้วก็ไม่ใช่บ้าน17ตันด้วยนะครับเราก็รู้สึกว่า เหมือนเขาแจกให้เราตีฟรีอ่ะคุณผู้ชม เหลือถ้าไม่ตายนะครับกดใช้เลย ก็3ดาวก็3ดาวนะครับก็ถือว่าโอเค ดีกว่าแป๊กเนาะ เราไปต่อนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราไป ชมตาที่7กันต่อเลย เราเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้าน รวมอาวุธอีกแล้วนะครับก็น่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่มั้ง เราเข้าไปนะครับแก้วมองว่า เราเข้าไปที่บ้านได้เลยนะแก้วปล่อยปูลงไปนะครับแล้วก็จะยิงไปที่บ้าน ใช้ปูลงไปด้านล่าง นางฟ้าลงไป แล้วก็ใช้ล่องหนครับลงไปด้านซ้าย เรายิงลูกไฟ เพนไหวลงไป แล้วก็ให้ปูเนี่ยโจมตีบ้านเลย โอเคปูจะเข้าไปนะครับคุณผู้ชม นางฟ้าเจ็บอุ้ย เรารีบดึงปูไปด้านขวาเลยคุณผู้ชม นางฟ้าเดี๋ยวตาย รีบดึงไปดึงไปดึงไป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  เราใช้โกแข็ง ลงทหาร ระเบิด มันก็น้อย โอเค เราหนีไปได้นะครับเราใช้บอลลูนเลยเช็คลูกโป่งสีดำ และใช้ ระเบิดซุปเปอร์เยติปุกปิกนักล่าค่าหัว ระเบิดลงไปเพิ่ม เราใช้กระโดดครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปตรงกลาง เราปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปได้คุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่เจอผู้กล้าเลย เราใช้ยาพิษลงไปได้ก็ใช้ทำให้ตายคิง แล้วก็จะใช้แช่ลงไปที่เครื่องยิงหินปล่อยเจ๊ไปด้านบน ไป เราใช้แม่ล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราจะล่องหนไปที่คิง พิษ คิง <laughs> บล็อกน้ำแข็งเล่นคุณผู้ชม ก็จะโจมตีอย่างสนุกเลย แต่เสียดายนะครับไม่ใช่บ้าน17ตันเนาะเป็นบ้าน17ที่ เขารวมอาวุธนั่นเอง ก็เลยทำให้เรานะครับรอดมาได้ อย่างไม่ยากเท่าไหร่เนาะ โอเค ก็ได้3ดาวคุณผู้ชมอาจจะไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะครับที่ตีบ้านแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อคุณผู้ชมขอเข้มๆขอเข้มๆไม้สุดท้าย บ้าน15คุณผู้ชมบ้านเท่ากันถ้าแก้วไม่ได้3ดาวนี่แก้วเขินเลยนะ เดี๋ยวแก้วจะต้องหาทำเลก่อนครับว่าจะยิงไปตรงไหน ถ่ายแคนมีไหมมีนะคุณผู้ชม เรายิงไป ด้านล่างก็ได้คุณผู้ชม เอาง่ายๆเลย เราใช้ปู บอลลูนนางฟ้า เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ แล้วยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวลงไป แล้วเข้าที่ด้านขวานะครับที่ป้อมอินซีก่อน คิงควีน เราใช้ดวงถ่ายไปด้านขวา แล้วก็ใช้บอลลูนโกแข็งซูเปอร์เยติปุกปิกลักลากเข้าหัว ระเบิด ปล่อยเจไปด้านขวา โอเค เราใช้ยาบ้าลงไปได้คุณผู้ชม เราใช้น้ำยาโครงกระดูกไปด้านบน ใช้ยาน้ำยาแช่น้ำยาบ้าลงไปก่อนปล่อยแช่ลงไป ล่องหนกระโดด คุณจะทำให้ตาย คิง จะทำให้ตายเลย ปยาพิษไปด้านซ้าย บล็อกน้ำแข็ง ทำให้ตายเจ๊เลย ก็จะลงไปนะครับด้านซ้าย ด้านขวานะครับบอกเลยว่าเจอบ้านเท่ากันนะครับแก้วไม่ยอมอยู่แล้ว ถ้าเจอบ้านเท่ากันก็ชิวๆนะถือว่าตีฟรีไป แต่เราต้องการตีบ้านสูงกว่าเนาะบ้าน16บ้าน17นะครับเสียดายที่เจอบ้านที่โหดๆนะครับแล้วทำ3ดาวไม่ได้นะครับก็ต้องไปฝึกฝีมือกันต่อเนาะเพื่อที่จะตบบ้าน15ตบบ้าน16กับบ้าน17ให้ได้ แก้วว่าสนุกดีนะมันท้าทายดีนะครับที่เราเอาบ้าน15นะครับไปตีบ้านสูงกว่าได้3ดาวนะครับวันนี้มาสรุปกันนะครับแก้วตีไป8ตานะครับได้มา แก้วตีไป8ตานะครับได้มา257ถ้วยนะครับก็ได้2ดาว 1 2 3 4 5 5 ตานะครับแล้วก็ได้3ดาว3ตานะครับแต่3ดาวที่เจอนะครับไม่ใช่บ้าน17ตันๆนะครับเป็นบ้าน17ที่ทำการรวมสิ่งก่อสร้างนะครับทำให้เราตีได้ง่ายนะครับก็เหมือนเป็นบ้านฟรีแต่ก็มีบางบ้านนะครับที่เราเจอแล้วเราได้เปอร์เซ็นต์สูงๆครับก็ถือว่าดีเลยแต่ว่ายังไม่พอใจนะครับได้257ถ้วยอาจจะน้อยเกินไปนะครับควรจะได้สัก300เนาะเดี๋ยวแก้วจะลองไปเล่นต่อนะครับจนกว่าจะจบซีซั่นเพราะว่าซีซั่นนี้ก็จะเป็นซีซั่นแห่งประวัติการนะครับเราจะต้องเอา ถ้วยนะครับให้จบได้สูงที่สุดเลยนะครับจะได้อยู่ในโปรไฟล์นั่นเองแล้ววันนี้แก้วก็ขอฝากไว้นะครับกับการตี Legend ครับโดยใช้สูตรนี้เลยก็จะเป็นสูตร ปูวอกลูกไฟแล้วก็ซูเปอร์เยติเนาะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมชอบไหมถ้าชอบก็ฝากรับชมกันด้วยเนาะถ้าผู้ชมวางแผนจะเติมเกมนะครับแก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store ครับเติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่มแก้วใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเติมได้เลยครับเติมผ่านลิงก์นี้แก้วรับส่วนแบ่งเล็กๆรายได้สมทบทุนซื้อลิงก์จากบ้านใหม่มาแจกขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด